สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะมาไขข้อข้องใจนะคะในการใช้คำที่ภาษาอิตาเลียนเรียกสวยๆนะคะว่า Possessivi นะคะ ก็คือคำสรรพนามบอกความเป็นเจ้าของนั่นเองนะคะ อย่างเช่นนะคะ Mia sorella la mia macchina mio fratello il mio libro คำแบบนี้นะคะที่บ่งบอกถึงความเป็นเจ้าของนะคะ แต่สังเกตไหมคะว่าบางครั้งเนี่ยก็มีคำนำหน้านามนะคะ หรือ articolo นำหน้าบางครั้งก็ไม่มีนะคะ แล้วเวลาที่เราที่เป็นชาวต่างชาติไปเรียนภาษาอิตาเลียนเนี่ยนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยสับสนนะคะว่าเมื่อไหร่ฉันต้องใช้ และเมื่อไหร่ฉันไม่จำเป็นต้องใช้นะคะ พอเราใช้นะคะ คนข้างๆเรานะคะก็บอกว่าคำแบบนี้เนี่ยไม่ต้องมีคำนำหน้านามนะไม่ต้องใช้ แต่พอเวลาที่เราไม่ใช้เนี่ยเขาก็บอกว่าคำคำนี้เนี่ยต้องใช้นะคะ แต่พอถามถึงความแตกต่างนะคะเขากลับตอบเราไม่ได้นะคะ แต่นะคะวันนี้เปิ้ลจะมาเคลียร์ค่ะว่าเมื่อไหร่จะต้องใช้แล้วเมื่อไหร่ไม่ต้องใช้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สรรพนามบ่งบอกความเป็นเจ้าของนะคะ หลายๆคนนะคะอาจจะรู้มาแล้วนะคะว่าในกรณีที่ใช้กับคนในครอบครัวนะคะ เราไม่จำเป็นต้องใช้คำนำหน้านามวางไว้ข้างหน้านะคะ แต่นะคะมันไม่จบแค่นั้นค่ะ มันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เพราะเราจะไม่ใช้ในกรณีเดียวก็คือในกรณีที่เรากล่าวถึงเขาในรูปของเอกพจน์นะคะ ก็คือคนคนเดียวนะคะ สมาชิกในครอบครัวในที่นี้นะคะ หมายถึงนะคะ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ลูกชายลูกสาว พี่สาวน้องสาว พี่ชายน้องชาย ลุงป้าน้าอา หรือแม้แต่หลาน หรือว่าญาติญาตินะคะ ก็คือ Cugino Cugina Cognato Congnata Padre Madre Nonna Nonno Moglie Marito Figlio Figlia Sorella Fratello Zio Zia เหล่านี้นะคะเป็นสมาชิกในครอบครัวหรือว่าเรียกว่าเป็นเครือญาติทั้งหมดที่เราไม่ต้องใช้คำนำหน้านามนั่นเองนะคะ ย้ำนะคะว่าเครือญาติหรือว่าคนในครอบครัวเราจะไม่ใช้คำนำหน้านาม ในกรณีเดียวในก็คือในกรณีที่เรากล่าวถึงในรูปเอกพจน์นะคะ อย่างเช่นนะคะ พี่สาวนะคะ Mia sorella นะคะ เราจะไม่ใช้ la mia sorella นะคะ พี่ชายนะคะ เราจะไม่ใช้ il mio fratello นะคะ แต่เราจะใช้ mio fratello mio padre mia nonna Mio nonno Mio zio Mia zia อันนี้เนี่ยคือข้อที่หนึ่งนะคะ สมมุตินะคะเราจะบอกว่าพี่สาวของเรานะคะก็คือพี่สาวของฉันเนี่ยอายุ สี่สิบ ปีนะคะ เราก็จะบอกว่า Mia sorella ha quaranta anni นะคะ ก็คือพี่สาวของฉันเนี่ยอายุ สี่สิบ ปีนะคะ เราจะไม่ใช้ la mia sorella เด็ดขาดนะคะ อันนี้ไม่นะคะ ยังไม่จบแค่นั้นนะคะ เนื่องจากมีข้อควรระวังนะคะ Attenzione นะคะ ก็คือข้อแรกนะคะ ในกรณีที่เราใช้คำเหล่านี้ร่วมกับคำว่า loro นะคะ นั่นหมายความว่าของพวกเขานะคะ นั่นหมายความว่ายังไงคะ นั่นหมายความว่าเป็นครอบครัวของคนอื่นนะคะ เป็นครอบครัวของพวกเขานะคะ ในกรณีนี้นะคะ ถึงแม้จะเป็นลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายพ่อแม่ เราจะต้องใส่คำนำหน้านามทุกครั้งนะคะ อย่างเช่นนะคะ la loro zia นะคะ ก็คือป้าหรือว่าน้าของพวกเขานะคะ หรือ il loro nonno นะคะ ก็คือปู่หรือว่าตาของพวกเขานะคะ Il loro zio นะคะ ก็คือลุงหรือว่าอาผู้ชายของพวกเขานะคะ สรุปนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ใช้ร่วมกับสรรพนาม loro นะคะ เราจะต้องใส่คำนำหน้านามให้ด้วยทุกครั้งนะคะ อันนี้เป็นกฎข้อที่สองนะคะ ต่อมานะคะ เป็นข้อควรระวังอีกข้อหนึ่งนะคะ ในกรณีที่เราใช้ชื่อเรียกนะคะ อย่างเช่นนะคะ เวลาเราเรียกแม่นะคะ เราไม่เรียกว่า madre นะคะ เวลาเราเรียกแม่เราใช้คำว่า mamma papà นะคะ แทนที่เราจะใช้อ่า madre padre นะคะ เราไม่ใช้เราใช้ชื่อเรียกแทนนะคะ mamma papà papino คำที่เป็นชื่อเรียกเหล่านี้นะคะ ตามหลักแกรมมาแล้วนะคะ เราจะต้องใช้คำนำหน้านามเสมอนะคะ เสมอเสมอนะคะ ตามหลักแกรมมานะคะ ทำไมเปิ้ลถึงบอกว่าตามหลักแกรมมานะคะ เนื่องจากว่าในหลายๆพื้นที่นะคะ เขาไม่ใช้นะคะ เขาไม่ใช้คำนำหน้านามนำหน้าคำว่า mamma papà นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะที่โรมนะคะ เท่าที่เปิ้ลรู้นะคะ ก็คือที่โรมเนี่ยเขาไม่ใช้นะคะ เขาไม่ใช้ว่า la mia mamma นะคะ เขาจะใช้ว่า mia mamma นะคะ จนกลายเป็นเรื่องเป็นปกตินิสัยไปแล้วนะคะ แต่สิ่งที่เปิ้ลอยากจะให้เพื่อนๆเรียนรู้ก็คือว่าถ้าเราอยู่ในพื้นที่นั้นๆเนี่ย เราก็ใช้ภาษาของพื้นที่นั้นๆน่ะถูกแล้วนะคะ แต่เราจะต้องเข้าใจด้วยว่าตามหลักแกรมมาแล้วเนี่ย เราจะต้องใช้ยังไงนะคะ นอกจาก mamma papà แล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังมีคำอื่นๆอีกนะคะ อย่างเช่น la tua mamma Il suo papà la sua mamma แบบนี้นะคะคำที่ใช้เรียกเหล่านี้นะคะ รวมถึงนะคะเวลาที่ใช้ papino il mio papino la mia nonnina เป็นวิธีการเรียกคนในครอบครัวอีกแบบนึงนั่นเองนะคะ ในกรณีแบบนี้นะคะก็จะต้องใช้คำนำหน้านามด้วยนะคะ ต่อมานะคะข้อควรระวังข้อที่สามนะคะก็คือเราจะต้องใส่คำนำหน้านามทุกๆครั้งในกรณีที่ เรามีการขยายความนะคะ หรือว่าอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับคนในครอบครัว หรือมีการระบุอย่างชัดเจนนะคะ ก็คือเฉพาะเจาะจงว่าคนนั้นคนนี้เป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อไหร่ที่มีการระบุเจาะจง หรืออธิบายเพิ่มเติมนะคะ เราจะต้องใส่คำนำหน้านามให้ทุกครั้งนะคะ ตัวอย่างนะคะอย่างเช่น la mia cara nonna นะคะ ก็คือคุณย่าคุณยายที่น่ารักของฉันนะคะ ก็คือขยายถูกไหมคะ มีคำขยาย nonna ก็คือมีคำว่า cara ไปขยาย nonna นั่นเองนะคะ หรือนะคะ il mio bel marito นะคะ ก็คือสามีที่ดีหรือว่าสามีที่หน้าตาดีที่หล่อของฉันนะคะ นั่นก็คือมีคำว่า bel นะคะ ไปขยาย marito นั่นเองนะคะ หรือ il vostro zio che vive a Roma นะคะ ก็คือคุณน้าหรือคุณลุงของพวกคุณที่อาศัยอยู่ที่โรมนะคะ ก็คือมีการอธิบายเพิ่มเติมว่าเป็นคุณน้าหรือว่าคุณลุงเนี่ยคนที่อาศัยอยู่ที่โรมนั่นเองนะคะ หรืออีกตัวอย่างนึงนะคะก็คือ la mia sorella meravigliosa นะคะ ก็คือพี่สาวที่ดีที่สุดของฉันนะคะ เห็นไหมคะเมื่อไหร่ที่มีการใช้คำขยายหรือมีการอธิบายเพิ่มเติม หรือมีการระบุเฉพาะเจาะจงนะคะ เราจะต้องใส่คำนำหน้านามให้ด้วยทุกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเพื่อนๆที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ ถือว่าคุณโชคดีมากๆนะคะ เพราะว่าต่อไปนี้คุณจะสามารถใช้สรรพนามบ่งบอกความเป็นเจ้าของได้ถูกต้องแบบอิตาเลียนอิตาเลียนได้ดียิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้เปิ้ลก็ต้องลาไปแล้วนะคะ อย่าลืม Subscribe นะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ Ciao ciao, a presto.